มีเราเก๋า เอ้ย เกาเหลากับไข่ เขาเรียกว่าไข่อะไรวะ ไข่ยัดไส้ แม่ทำนะไข่ยัดไส้อะ ที่รัก อร่อย <coughs> อร่อยมาก กลมกล่อม อร่อยเหาะ เหาะไปไหนไม่รู้ ชิมไข่ยัดไส้ก่อน ชิมไข่ยัดไส้ก่อนนะ ติดเค็ม ได้กินอะไรมาตอนกลางวัน ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มีคนทักมาหรือเปล่าว่าอยากแบบ สานสัมพันธ์ระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหม่ำก่อนนะ เดี๋ยวมันหายร้อน คิดถึงนะ รักนะจ๊ะ จุ๊บ